อันนี้จะเป็นในเรื่องของการรับส่งข้อมูลคำสั่งนะครับ ครั้งที่แล้วจะเป็นเรื่องว่า ESP รับคำสั่งจาก Cloud ลงมาแล้วก็ส่งต่อให้ Mega นะครับ อันนี้จะเป็นการส่งจาก Mega ขึ้นไปที่ ESP ในกรณีที่ตัว Husky Lens ไปเจอ QR code หรือเจอตำแหน่ง หรือเราจะส่งคำสั่งบางคำสั่งขึ้นมาหาในตัว ESP และ ESP ก็ส่งต่อให้ Cloud นะครับ ก็รูปแบบคำสั่งจะเป็นอย่างนี้ครับ ก็คือมีเครื่องหมาย sharp ตามด้วย CMD แล้วก็เครื่องหมาย sharp ปิด แล้วก็ตามด้วยอักษรที่เป็นคำสั่งนะครับ ซึ่งมันก็จะมีรูปแบบอย่างนี้ครับ ในกรณีที่ต้องการส่งปกติใน ESP เนี่ยพอรับคำสั่งมาจากบน Cloud ปุ๊บ แล้วส่งมาที่ตัว Arduino หรือตัว Mega มันจะส่งครั้งเดียวนะครับ แล้วก็หยุดส่ง ถ้ากรณีที่ทาง Mega เนี่ยรับข้อมูลมาจาก ESP ผ่านขา RxTX อาจจะเกิดปัญหาอะไรก็แล้วแต่เนี่ยอยากให้ส่งคำสั่งขึ้นไปใหม่เนี่ยให้ส่งคำสั่ง cmd -er ไปนะครับ ก็ถ้าเกิดว่า ESP รับคำสั่งนี้เจอคำสั่งนี้เมื่อไหร่ก็จะดำเนินการดึงข้อมูลจากบนคลาวด์มาอีกครั้งหนึ่งแล้วก็ส่งไปอีกรอบหนึ่งนะครับ ส่วนอันที่ 2 ก็คือเรื่องของการอ่านการหยุดเมื่ออ่านค่า QR หมายถึงกรณีที่ QR code ไปอ่านเจอตัว E นะครับ ก็ให้ส่งรูปแบบคำสั่งของอักษร E ไปเลยนะครับ ก็จะเป็นเครื่องหมาย sharp นะครับ แล้วก็มี CMD แล้วก็ sharp แล้วก็ตัว E นะครับ ส่วนเมื่อสิ้นสุดภารกิจต่างๆ เรียบร้อยแล้วนะครับ รถไปจอดที่สถานีเรียบร้อย ก็จะส่งคำสั่งตัว F ไปนะครับ พอส่งคำสั่งตัว F ตัว ESP ก็จะสั่งขึ้นไปบนคลาวด์นะครับ ส่งไปบนคลาวด์อัปเดต status ว่าเสร็จสิ้นภารกิจ ตัวโปรแกรมก็จะดำเนินการล้างค่าต่างๆนะครับ ส่วนคำสั่งในการเจอจุดตัดต่างๆ ก็เหมือนกันครับ เพียงแต่ว่าไอตัวเลขที่ส่งไปเนี่ยคือเลขของจุดตัดต่างๆนะครับ เช่นจุดตัดที่ 1 เป็นต้นนี้ครับเดี๋ยวมาดูตัวโปรแกรมนะครับ อันนี้ผมทำเพิ่ม เนื่องจากว่าอันเก่าโค้ดเก่ายังไม่เรียบร้อย อันนี้ก็อาจจะต้องมีปรับปรุงบ้างนะครับ แต่ว่าก็พอใช้งานได้แล้วนะครับ อันนี้เป็นโปรแกรมที่เขียนโดย Fox นะครับ ก็เลือกหุ่นยนต์ที่ว่างอยู่นะครับ เลือกตัวนี้ ด้านซ้ายเนี่ยจะเป็นโค้ดของ ESP ที่คอยรับข้อมูล จะเห็นว่าเป็น-1 -1นี่คือมันตรวจสอบแล้วข้อมูลเนี่ยยังไม่มีคำสั่งเข้ามานะครับ พอเรากด start ตัวนี้ กด start นะครับ จะเห็นว่าจะมีคำสั่งขึ้นมา นั่นก็คือว่า ESP ไปอ่านข้อความข้างบน แล้วก็คำสั่งข้างบนแล้วก็ส่งลงมาข้างล่าง ตอนนี้ส่งไปให้ Arduino แล้วนะครับ ส่งปุ๊บเนี่ยมันก็จะหยุดละไม่ทำงานเลย เพราะว่ามันถือว่าส่งไปแล้วนะครับ แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่ Arduino บอกต้องการให้ส่งคำสั่งอีกรอบนึงนะครับ ตรงนี้ก็จะเข้าสู่คำสั่งที่ได้อธิบายไปตอนแรกก็คือตัว cmd แล้วก็ sharp แล้วก็ cmd ตัวใหญ่นะครับ ขีด er สมมติว่าตรงนี้คือคำสั่งที่ Arduino Mega ส่งเข้ามาให้ ESP รับทราบว่าต้องการให้เอาคำสั่งจาก Cloud ลงมาใหม่อีกรอบหนึ่งก็กดอันนี้ปุ๊บก็จะเห็นว่ามันก็จะถูกส่งมาอีกครั้งหนึ่งนะครับ มันก็จะบอกว่า Arduino รับคำสั่ง ESP ไม่สำเร็จต้องการที่ให้ส่งเข้ามาใหม่ ก็แสดงข้อความที่ดึงมาใหม่อีกรอบหนึ่งให้กับ Arduino นะครับ ตอนนี้มาดูฝั่งขวานะครับ ตอนนี้เราสตาร์ทแล้วนะครับ มันก็จะมีที่เพิ่มมาคือเรื่องระยะเวลานะครับ ตอนนี้ก็จะบอกเริ่มวิ่งเมื่อเวลา 7.52 นะครับ แล้วก็ตอนนี้กำลังวิ่งอยู่นะครับ เพราะนั้นสมมติว่าตอนที่วิ่งอยู่นะครับ ไปอ่านเจอ QR code จุดที่ 1 นะครับ เราก็จะใส่ cmd sharp sharp cmd sharp แล้วก็เครื่องหมายเลข 1 นะครับ กด จะเห็นว่ามันก็จะบอกว่าไปเจอจุดตัดที่ 1 นะครับ พร้อมกับตรงสีเขียวตรงนี้นะครับ ก็จะขยับไปที่จุดที่ 1 นะครับ พอใส่เป็นตำแหน่งที่ 2 มันก็จะส่งไปบนคลาวด์นะครับ แล้วก็สีเขียวก็จะขยับไปตำแหน่งที่ 2 เป็นลักษณะแบบนี้นะครับ เราก็ใช้คำสั่งส่งไปเรื่อยๆนะครับไปตำแหน่งที่ 7 อย่างนี้ครับ มันก็จะเป็นอย่างนี้ พอสมมติว่าเสร็จสิ้นภารกิจเรียบร้อยนะครับ จอดสถานีแล้ว เราก็จะเป็นตัว F นะครับ ส่งตัว F ไปก็คือ sharp cmd sharp แล้วก็ F กด enter มันตัวนี้ก็จะรับรู้นะครับ ตัว start เนี่ยจะเป็นปุ่มที่สามารถกดได้นะครับ ตอนแรกพอเรากด start ปุ๊บมันจะเป็นสีเทา เพราะว่าตอนนี้มันกำลังรันอยู่ จะเห็นว่าสีเขียวมันอยู่ที่ตำแหน่ง park แล้วก็สิ้นสุดเวลาที่ 7.54 นะครับ ใช้เวลาไป 2 นาที 31 วิ อันนี้คือการเชื่อมโยงข้อมูลกันระหว่างตัว dashboard ตัว Control แล้วก็ตัวที่ ESP นะครับ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างครับ